ไปอึ๊บสีฟ้าขึ้นเสือ่ออันเจ้าของบ้านโนดบ้านนี้พี่น้องเลยเลือเลยรุ่งเลยอึ๊บนี่แหละเอ้ยโอ้งามนี่นี่พี่น้องเอ้สีนี่เนาะคักคักคักนกคำว่างามคำว่าถืกใจนี่ยังอยากขอบคุณขอบใจทั้งเมย์เพิ่นบ่นี่เนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกรอบนึงแน่เนาะแม่คริมแม่คริมเด้อเดีดีแห้งแม่สุขภาพแข็งแงคนเจ็บยาได้คนไข้ยามีเด้อขอให้เจ้รดาบหักแพงจงบัดทุตครัวแม่คริมเด้อการปีมือขณะ หยับเด้อย,ยับเด้อย,ยับเลยเด็กน้อยหลายขนาดพี่น้องไงบ้านนี่นเนาะหยับเดยหยับลดเดยลยระวังรถเด้ะเอ้าเนาะเกือบคัมพี่น้องเลยแต่ก็ยังเบาคัมเนาะมาแล้วบาทที่นี่พี่น้องเลยไม่เซล拉เนาะเป้นผางามๆพี่น้องเลย โดยอยู่ข้างนั้นแหละบ้านอันหลังนั่นแหละเออเฮ <c oughs> ้ตุงต้งตุง้งตุ้งตุ้งอ่าได้แต่มั่งเนาะได้แล้วได้แล้วอพา่น้องเลยเป็นอีพี EP หนึ่งที่จัดนักจัดเต็มอีกคือเกาเนาะ ฮ่าโตสีฟ้าลงนี่เบิดเนาะอ่าสีตะม,มูนั่นพุ่นอยู่หงเยน็นสีฟ้าลงนี่แหละตะมูเนี่ยตะมูลงอยู่หงเยน็นอ่าขึ้นไปที่งหงเย็นพุ่นเนาะขอรบกวนหนึงเด้อเออเ้ามาบุญจ่ายเจ้า ข่ไม่ได้สามล้านสี่แสนห้าสิบมี้นอเนาะเอของข่หกล้านโอ้กหเจ็ดล้านบู้พิอกเน้ยโอ้่อนอื่นเด้อพี่องเด้อทักทายสบายดีตอนแรงแรงมึอนี้กับเพลงกายอยู่บ้านน้องออนอีกคือเกากับทีมงานทรงเครื่องสบายดีเด้อเนาะมากันจะคนก่อสองคน โอ้โดยโดยโดยเออมาเตสิบปูนเพื่อน้เนไะไก่ได้พี่น้องเลยน้ำกี่กิโลประมาณสามสิบกว่ากิโลพูดเลยพี่น้องเลยแต่ว่าทางเบ่าวคนก็แลนมาให้เนาะขอบใจหลายๆนี่แหละน้องเพื่อนหลังนี่เปรบบุกคือไผ่เลยมามาไปปุ๊บ สีฟ้าข này, ึ้นเสือเจ้าของบ้านโนดบ้านนี้พี่น้องเลยเลืก็เลยรุ่งเลยแบบเอฟนี่แหละนี่แหละครับอ่าอ่าเนาะมาเนาะเห็นยังเมย์ปะเมยเนาะผมบอกเลยเมือนี่พี่น้องเลยที่เป็นแล้ื่อย์เฮงจะตาแหกเออเออมาเดือดผมมา หายเหรือหายแหง้นง,น,งน้องๆคนเนาะซอยกันคักก็ดีปุ๊บไอโอ้งามนี่นี่พี่น้องกับสีนี่เนาะคักคักคัก,กเ,เอ๊ะฮะปุ๊บป้ะสร้างบ่คอยสลัดเป็นไงนนนพี่น้องไงเนาะพอมคนมาหลายๆแบบนี้น่าสิสัตว์ขึ้นทั้งขืนเลยบอกขอโทษพี่น้องไง เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวให้เพื่อนค่อยป้อนขึ้นก็ได้ดอกเนาะแกเธอละอันมันกับโบนักเป็นไงนะเวายกเพื่อนอันนี้ของทางเพื่อนนองแซ่เนาะเออโทษมีข่าวดีอีกว้อปบไมาได้เนาะเอานี่ม่ได้เอาลงตัวนี้ อันนี้ของบ่าบุญเพื่อนมาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยมาแล้วเนาะมีแต่อุปกรณ์ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยเนาะมอบมือนิวาสิลังคาประตูผาบ้านพี่น้องเลยเนาะเออแต่ถือว่าเรียบร้อย อันนี้สั่งมา12ตับเนาะหรือว่า60แผ่น65 30อ่าตับหนึ่งมี5แผ่นเนาะเออกะสร้างเพิ่พนว่าการันตีบ่พอกัเหลือบอซั่นโอ้ยจกักสิว่าจั่างไรคอยกะได้พี่น้องเอ้ยอืพบ่พ,อก,อ,บพอ,กอ,อกับเลือบ่พอกับเลือเนาะ สองอย่างนี่แหลญญะเนาะอย่างอุ๊ปไปเวนลาลนี่มันบุพ้อนันสี่ในถ่าเนาะไปกะซาบาจันเบิ้งนี้กะหนาหนาสิพอดีอยู่เพราะว่าเขาเขาตีตามมันด่าเส้นน้ำนะเขาตีเพื่อความสวยงามน้ำ ข่างนั้นน่ะได้เกิสะพลบเนาะไอ้อีงคนอื่นเป็นล้มเนี่กเบิดตับสตับล้นะาตออออุ๊บอโตนักตีเนาะเป็นหินเลยพี่น้องเลยสคนสาอด เราบุญเพิ่นโซกล้ามบ่ได้พี่น้องไงคู่มือนี่เนาะยอมแล้วเราอ่ะเออนี่ก็จะเชือดเพิ่นมือใดอยู่นี่พี่น้องเนาะมันกะป่าไปปีบอยู่เพิ่นวะพอเราเป็นห่วงเพิ่นอยู่แต่ละมือโอ้ยเนาะอยู่ผู้เดียวครับเอ๊บระวังเด้อผมขับมือดิไปเบิ่งเอา học hai bài hãy con học hai hãy học con nó theo phép mình ngồi bụng phép mình phép mình chạy đi gym chạy đi <laughs> chạy đi <laughs> gym chạy đi gym เอมอมงกบวาจันซีเอาเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ตัวตัวใบพงตัวใบประตูนี่สีเอาเป็นสีไม่เข้มนะไม่ไม่ประลูคนอื่นเนาะสีไม่ประลูเดี๋ยวลองเบิ้งว่าสีขาวกันบ่หรนะือว่ายังไดเนาะเออสีย่อมให้พี่น้องเบิ้งมืออื่นมุงว่ากันอีกพี่น้องไอตัวนั้นเนาะ อขั้นตอนนี้ก็แล้วบาทนี่พี่น้องเลยลุดพอออกอาก็ได้ขอ,องเจ้าสิคคอของเจ้าสิใจต่างหากบ่โอเคอ่าหกล้านเก้าแสนเนาะสปอของข่อยกับขาทรงนี้ก็เทวดาล้านสองแสนเจ็ดล้านสองแสนเนาะของข่อยเนาะแผนหนึ่คงค แสนกับสิบห้าพันกิบก็ถือว่าตามตามปกตินะเนาะโบแพงได้กับโบถึกอยู่ระรับกางบางห้านนี่แพนหนึ่งแสนเศร้าเนาะออันนี้ก็ถือว่าเป็นกระล่ค่าค่าส่งาย,ยัางนี่แหละนะโอเคเดี๋ยวจ่ายเพิ่นก่อนบัตรที่นี่พี่น้องเลยอันโอนก็ได้บวบเาโอนได้เนาะดดได้ไดไดโอเคโอ,คโอ,โอ้พี่น้องเนีสายจวด สายส่งเข้าก็ได้เนาะเก็บถูกรายละเอียดคักดีหอยปูก้าฮอตตุกติกแล้วแบบนี้เอ้าเอาน่ามาโอนให้เพื่อนก่อนเอ้ากินน้ำกินท่าก่อนได้ๆข็ใจเลยขอบใจกาแฟกาแฟเนาะเฮ้ยน้องๆเมื่อกี้นี่ได้เอาครับกินวอากาแฟกินได้กินได้อยู่แล้วเนาะได้เอ้าขอบใจได้เลยเด้อ อ่าเอาโอเคเบาช้อนเอาบอพอแล้วเนาะอ๋อสามสี่ร้อยแล้วเนาะพี่น้องเลยมือแรงนี่รับรองนอนหมดรับแท้เลยเนาะอ่อันนี้ขึ้นไปทรงอยู่ฮงเฮียนเนาะอย่นี่พี่น้องเดี๋ยวมาจันท์ซีโอนเอาเด้อไปพี่น้องเลยโอนก่อนเอา เอา้าอ๋อโทษมีเต้บันซีออกพี่น้องเลยขาไม่เนอะขาไม่ผาเจ็ดล้านกับสองนกีบพี่น้องเลยเนาะโอนเรียบร้อยเลยเ <c oughs> น่าวบาน้าล่านออกใจไลายๆโอเค

ໂຕແຮວສານັບເບິ່ງແດຄົ10 12ຕັດຄົບບໍຄົບເນາະແອນີ້ແຫສີທີຈົ້າືກມນນີາະงามສີฟ้าນດວພ່ນໃຊ້ໃຊເຮືອນເົ້າຊກນຈັບິນໍບັນລະວັງ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหักไวถ้าเขาจับใส่เข่าในแบบในีอย่างเพิ่นแล้วกับโบเป็นยังนะแต่เขาจับแผ่นหนึ่งผ่นเดียวนี่บาดเสียวอยู่ <c oughs> นะเอ๊ะมี่เดียวเจ้าระวังบ่อห้เล็กน้อยมาใกล้เด้อเนาะระวังนี่นะหย่นมาเตะมาอย่างเดี๋ยวสิเจ็บเนาะบอกลูกเด้นะเอระวังน้ำกันซอยกันแลนะเนาะแน่เลยวะ อย่งงางเลยหนะต้องเอาน้าําทอกใช้อีกตําลงให้มันแน่นเอเอพี่น้องเอ้ยเอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยงามบ่น้องออมน้องออนงามเนาะเอพี่น้อง,องเอเ้ยนี่ก็ถือว่าจัดสรรสิ่งดีๆมาให้เจ้า นั่นเลยเมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าสังกะสีก็เอาเกตแบบนาสีฟ้าอีกพี่น้องเลยผ่าเพื่อนเนาะอันนี้ผัวเจ้าได้เลือกเองวานนี่เนาะเข่ากันโลกกับเสือบบบนี้พี่น้องโอ้ยเสือกับผ้าผลาเพื่อนกับผ้าเนาะออหนึ่งเข่าแล้วเมื่อนี้หนึ่งแล้วโอ้พี่น้องเลยเนาะ เออหาในอยู่ในกินให้สร้างเพิ่นเด้อร์เสรเอเนาะคำว่างามคำว่าถึกใจนี่ยังอยากขอบมุกขอบใจทั้งเมเพิ่นบอสเนาะฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกรอบนึงแน่เนาะแม่คริมแม่คินเดอรเดอร์ไอดินแห้งไอ้สุดขั้วแห้งคนเจ็บจะได้คนไข้ยามีเด้อขอแหยวดาหักแพงทิมบัด พัวแม่เข็มเด้อขอให้ขอให้คิดถึงนี้เฮาคิดถึงไດ้เนาะขอให้คิได้ข ขอบใจทเมื่อเลยเมื่อทุกคนเลยขอบใจเมื่อหายดีมีแห้งมื่อบาจันกับคือกันบาจันไปใส่มาใส่กต่มีคนหักคนแทงเด้อให้บาจันไปใส่มาใส่กับให้รอดปลอดภัยหายดีมีแห้งคนเจ็บยาได้คนไข้ยามีเด้อบาจันเด้อขอให้ขอบคุณ่อบาจันขอให้เทวดาหักแพงคือกันมื่ขอให้ คมสุขตลอดไปเด้อสาธุเนาะสาธุอพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจเนาะเออยิ้มมดมือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแต่แนวงามๆเอามาให้เนาะเออาจมนเจ้าของก็เป็นคนซื้อมาให้ก็ยังดีใจนําเนาะเออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งนํากันมื้ออื่นเพิ่นเอาใส่นี่แหละอ่ะขอโทษขอไอ่า นี่แต่ให้บ่าวซอนนั่นแหละเนาะยืนอย่งซอยเพิ่นเด้อมันจังไวพี่น้องเอ้ยเอ่อจับบายนําเพิ่นนั่แหละมีหยังก็เบิ่งเอาเนาะเอาดีใจนําเด้อเนาะไปขึ้นไปเบิ่งไปชมกันบัดนี้ไปพี่น้องเอ้ยนึงข้าวนึงน้ําสูเพิ่นกินทางนั้นก็เสียงจอดอยู่พี่น้องเอ้ยเออเนาะคําพอดี พี่น้องเไยเนาะหาโมงแรงแล้ววะสันเนาะแต่งกายอยู่ทางนี้คือเกา่าไปเอาลูกใบน้ำเอ่อเมียก่อนบาทที่นี่และมาเบิ่งทางนี้ต่อท้องพี่น้องระวังเด้อว,วังเด็เกน้อยมาเหยียบเด้อทางนี้เอา้าทางนี้ก็เอาดินเอาดอน,นเข่าเต็มเรียบร้อยพี่น้องเไยนี่แต่ จัดเบิ้งต่ำลงเนาะให้มันแน่นเดอ้อเอาหน้ามามาไว้อันนี้กับบันไดพี่น้างนะลบลบเลี่ยมให้เพิ่น,นเดอ้อมาเลยยันมันบาดมือ,อ <c oughs> แง่อะ đồ ơi xuất xí mưa nơi khi nào ngày sang cái này nó bỏ đây các quai dàng đây mi xem đây chát bớt lợi và sân nó sang mẹ phần ba chắc hay nhóm tony năm thì nó nhóm ย้อมสีไม้นะ่อ,ะอมสีเเลกใส่ก็สักๆเนาะก็ลองเบิ่งค่อยๆเฮ็ดไปงไตัวนี้เดี๋ยวสิให้บาสอนเพิ่นค่อยตูดติดเนาะค่อยใจเย็นต้องคนใจเย็นได้ทาสีนี่พี่น้องเอ้ยถ้าใจฮ้อนนี่บ่ได้เนาะใจฮ้อนนี่แบบสีตกสีเียเพื่อย้อมมันบ่เนียบเนาะอ เออเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเลยลูกติง่งเนาะเอาเป็นลูกติ่งแบบนี้เอาเพราะว่าแม่เพิ่นบมักลูกติ่งแบบสําเร็จลูกเนาะให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเอา,เอาแต่กาสิเมืย์สร้างนั่นนิดน,นึงถ้าเอาลูกติ่งไปนั่นก็สร้างแบบสิง,ง่ายนะเนาะเออเดี๋ยวมืออื่นข่อยสิพาเจ้าย่อมประตูด้วยมืออื่นเด้อ เนาะย่อมเป็นอยู่บ่เคยย่อมบ่โ oh, no. อ้ยเนาะเออเห็นบ่อันอันย่อมมันเห็นบ่เจ้เก็บไว้อยู่บ่อันแปลงมันน,นะนะเออเก็บไว้เด้อแปลงมันคอยซื้อมาสองอันโอเคไว้แล้วอ่าเจ้าอืออ่ะ,อะที่น้องไงไก่เข้ามาเต็มที่เด็ดเนาะมาที่นี่เอ๋มือที่รอคอยแล้วเพื่อนแล้วซานปุ๊บ เนาะขื้นเฮือนขื้นซานนี่ก็แต่งงานให้เจ้าน้ำเลยดิเนาะคักอยู่บอมักอยู่บอแบบนี<า> <c oughs> โอ้เออใส่สุดเ,เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะพี่้องเนาะโอ้คักแล้วอัอนนี้เ่อบ่า,บาวซอนกับน้องอ่อนตลอดม่าสซ้นพี่้องเลยเอ้าว่ากันไปเนาะน,นี่บา่าิจนเบ่าวไปก่อนจะซื้อเด้เนาะขื้นเฮือนขึ้นซานนี่ก็ได้แล้วพี่้องเลยอเออ เน้นานาเนาะไม่เพิ่นใช่ทุกอันทุกอย่างนี่แบบว่าตรงบ่เลยพี่นังไงบ่ได้กักบ่ได้เฮดคิโรบจะยังไดเนาะละเอียดบ่เลยเอลองเบิ่งลองเบิ่งมืออื่นคือสิเห็นความคืบมหนาตัวนี้พิสัสนซะขงเน่ได้สั่งเอ้มือสันตอกเล็กตะปูถึงมือตัวเองบ่ได้เลยเนาะ <c oughs> ใครถามว่าไฟเนาะไฟมีง่ายพี่น้องมีไฟถ้าไฟบ่มีนี่โอ้ลำบากเนาะเออมันก็ขึ้นกับไม้นะพี่น้องเอ้ยไม้มันเพียงมันพอเนาะสีมือสร้างก็เฮ็ดได้เต็มที่ว่าซั่นซะเนาะถ้าใหม่โบพงบ่พอนี่ก็เฮ็ดแบบกักๆนี่ก็สร้างก็อาจจะสีมือแบบตกได้นะ อันนี้แบบถือว่าสมบูรณ์เลยเนาะเอ,อ๊บเอ๊บบังเดอร์บังเดอร์อ้ <ś led> อาใหม่นี่มิเตะคักได้พี่น้องไงใหม่เนาะสิ่นหนึ่งเซนทะเลเกาะวาจันซื้อเมื่อกี้นี่เซนหกสิบปลายพี่น้องไงซื้ออยู่ห่านเพิ่นนี่สิแพงกวัวซื้อเป็นคิว เนาะซื้อเป็นคิวซื้อจากรถไถนาเพิร์กเเกมานั่นสิถือกว่านะอันนี้แบบเพิร์กกินกินกำไรต่อเนาะก็เลยอยากจะแพงนี่สันทาแต่เขาจะเฮ็ดเฮือนนี่เขาต้องสั่งเป็นคิวมันจังโบแพงาสันซาเอาโอเคโอเคขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยสั่งเอาเนาะอา๊อบ Cái lúc đã đấy, đấy, thua cả mồ hòn đó, nhìn bớt mưa bớt bên. เพื่อนเรานี่พี่น้องแต่บนันมันเด็ดกับโบโบเป็นยังนะห่มตลอดเลยเอยเอปิ่งเด้เอนมาวังเลยช่างเลยเ ไม่กลัมีดบาดเจิดจัดอ้าเถอะตกเลยสร้างอันสร้างเอาตะปูมาก,ก่อนเนี่ยท่ายเก็สา,เาสามเท้อสามเท้อ เอ่อเท่าใดเนาะอันเดียวว่าจันสิจ่ายให้พี่น้องเด้อทุกกรรมเซนซีเซนซีที่2ละ40เป็น1 7แล้วที่3อืมได้30 0เนาะพอดี200,000พอดีเนาะโอเคลืมได้เกือบลืมได้นี่บ่ถาม้เจ้าก็เนาะพี่น้องเ้บ่ถามด้่อยลืมได้เนาะอ่ะอันนี้จ่ายให้เนาะ เออคาชื่อเล็กตะปูก่อนเดี่ยเนาะอ,อืมอ้าวเขาดีเนาะชั่วชั่วไม่ฮอนโบโตเตนกนี่น้อะเอ้ยเอ้าคือสิเดียวอยู่บันไดมือนี้เนาะ เออมื่ออื่นเดี๋ยวสิมาบึงมาส้มใหม่เด้อเออมื่อนี่ไปป้าก,ก่อนเนาะถามน้ำมันได้ก่อนบาทนี่ห้อน <c oughs> โดยพักพ่อเด้อทางสร้างก็ได้ <c oughs> สบายดี <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวเมื่ออื่นพอกันไหมเนาะ <c oughs> สบายดีสบายดีท,ทั้งตุ๊พอน้ำเด้อ <c oughs> นอนนํากันบ่ก,กับสร้างอ้าว <c oughs> นอนคนละบอนอยู่บ่โดยฝากกันสร้างนี่เด้อเออนอนฟังเสียงโกนเพื่อนไงเอ้ย แต่มีโอกาสเดียวสิมานั่งดินนำ้ำตอน,นขึ้นเนาะเออโอเค <c oughs> อไปเออคือสิแล้วอยู่หรอกพี่น้องเลยส่วนพันเปล่าลายเดียวพันสิงานพันสิชาเนาะอ่าห้เพันเห็ดไปนำ้ำบ่อไปนำ้ำอึ้บอ่าจัก อยู่ดอกไม่ไม่มันอ่อนอยู่นะเนาะแล้ว <sm ell> เออ,เอ,อ,เอ,อ๊กับละเอียดได้พี่น้องเลยทุกขั้นตอนเนาะสำคัญ ăn phí mư khana ấp nìm ấp nìm ấp ấp Ừ, cái ừ. nưng nâng ấp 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 ให้เบื้องไฮส้มซ้ำนี่ก่อนมือน,นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งส้มกันอีกอีพี่หน้าแล้วกันเนาะอื่นพอกันไหมพี่น้องนี่ขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณมัดสุขุสุขคนที่สละเวลาหับซ้มลิปของบ่าวจัดเน,นาะพี่น้องกะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องปองไปบัะสุคูสุคนที่หักที่แพงครอบครัวนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแ a n g พี่น้องเนาะจงมีแต่ครุบซุกนะสุขกายสุขใจตลอดปีเนาะและตลอดไปเด้อเนาะวันนี้ทางอาจันขอจบคลิปนี่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะออกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพัะสุคูสุคนสบายดีเด้อทุกี่น้องไปเนาะ 哎。<sighs>